เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อไปเนาะ เป็นข้อที่ ยี่สิบสี่ เขาถามว่าข้อใดเป็นเจตนาของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ เจตนาเนาะ ก็คือเขียนข้อความนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เจตนาเนาะ เจตนา อ่ะ คนทำงานปัจจุบันประสบปัญหาเกี่ยวกับสมองกันมาก โดยเฉพาะเมื่อผนวกกับสภาพ ขอโทษค่ะ โดยเฉพาะเมื่อผนวกกับสภาวะจิตใจที่ไม่เข้มแข็ง เคร่งเครียด อ่อนล้า และซึมเศร้าจากหลายๆเรื่อง ดังนั้น นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันแล้ว ยังควรกินอาหารที่มีวิตามิน บี เพื่อเพิ่มพลังสมองให้กลับมาปลอดโปร่งได้ อ่ะ อ่านช้อย หนึ่ง เตือน สอง ชี้แจง สาม โน้มน้าว สี่ เสนอแนะ ห้า ให้กำลังใจ อ่ะ พอเข้าใจเนาะว่าเจตนามันจะมันจะมาประมาณนี้ ทีนี้กลับมาที่ตัวบทความเนาะ เขาพูดว่า เขาเล่าว่าเนาะ คนทำงานปัจจุบันเนี่ย คนที่ทำงานใน ปัจจุบันนี้เนี่ย เออ ประสบ ปัญหาเกี่ยวกับสมองกันมาก ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยประสบปัญหาเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของสมอง โดยเฉพาะ เมื่อผนวกกับสภาวะจิตใจที่ไม่เข้มแข็งเคร่งเครียด อ่อนล้าและซึมเศร้าจากหลายๆเรื่อง ก็คือเขาพูดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเล่าว่าคนในปัจจุบัน คนที่ทำงานในปัจจุบันเนี่ย เออ ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อย่างมาก แล้วเขาก็พูดต่อเห็นคำว่าดังนั้น ตรงนี้ปะ อ่ะ ดังนั้น นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันแล้ว ยังควร ควรในที่เนี้ย มันเป็น มันเป็น เอ่อ คำเนาะ ที่ใช้บ่งบอกถึง ว่าให้ใครควรทำอะไรอ่ะ เออ มัน มันเป็นการแบบ เสนอให้ใครทำอะไร โอเคปะ ลองสังเกตเนาะ เวลาอ่านพวกเนี้ย ยังควรกินอาหารที่มีวิตามิน บี กินทำไม กินเพื่อเพิ่มพลังสมอง ให้กลับมาปลอดโปร่งได้ อืม ก็คือเขาพูดเห็นปะว่าเขาพูดถึงว่า เออ ทุกวันเนี้ยมีคนประสบปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ มาบอก เห็นปะ บอกต่อว่า เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เพื่อที่ จะ เอ่อ เพื่อที่จะไม่ประสบปัญหาเหล่านี้ หรือว่า เอ่อ ลด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Keep แบบเอ่อ keep ให้ร่างกายเรายังแบบร่างกายสภาวะจิตใจและสภาวะร่างกายเราแบบ พร้อมต่อการทำงานเนี่ยดังนั้นเนี่ย เราควรทำอะไรเห็นป่ะเขาพูดตรงเนี้ยเพื่อบอกว่าเนี่ยดังนั้นเนี่ย นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันแล้วเนี่ยเรายังควรกินอาหารที่มีวิตามิน บี เพื่อเพิ่มพลังสมองให้กลับมาปลอดโปร่งได้ เห็นปะ คือเขาพูดสองประโยคสุดท้ายเนี่ยเพื่อบอกว่าการที่เราจะทำให้สมองกลับมาปลอดโปร่งได้มีร่างกายและก็สุขภาพจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ในการทำงานเนี่ยเราควรทำอย่างนี้ก็คือนอกจากจะเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอหนึ่งถูกปะออกกำลังกายเป็นประจำแล้วให้ทานวิตามิน บี ถูกไหม อืมเพื่อทำให้เออพลังสมองของเราเนี่ยกลับมาปลอดโปร่งเพราะฉะนั้นมันเป็นการเขาพูดมาเนี่ยเขาพูดตรงเนี้ยข้อความเนี้ยมาเพื่ออะไรเป็นการอะไรลูกเป็นการ บอกใช่ปะ ว่าเรา ควรปฏิบัติยังไง ถูกปะ เป็นการบอกว่าควรปฏิบัติยังไง ให้สมอง ปลอดโปร่ง ถูกไหม นี่คือเจตนาของคนเขียน อ่ะแล้วทีนี้กลับไปดู choice หนึ่งเตือนเขาเตือนหรือเปล่าลูก เขาบอกถูกไหม บอกถึงวิธี ที่จะทำให้ เออ สมอง กลับมามีพลังและปลอดโปร่งถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เตือนเนาะสองชี้แจงชี้แจงเนี่ยจะเหมือนเป็นแค่การบอกกล่าว เออ ตรงเนี้ยเขาบอกกล่าวก็จริงแต่ว่าเจตนาของเขาอะมากกว่าการบอกกล่าว ถูกปะ จำได้ไหมขอกลับมาตรงนี้เนาะจำได้ไหมที่พี่บอกว่าให้วงเขามาครวนเนี่ยควรควรเนาะอ่านมาควรเนาะ สะกดด้วยแม่กลเนาะโอเค จำได้ไหมที่พี่ให้วงคำว่าควร ควรเนี่ยเป็นคำที่ บ่งบอกถึงว่าอยากให้ใครทำอะไรถูกปะเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แค่ชี้แจงหรือแค่บอกกล่าวว่าเออเนี่ยนะวิธีที่จะทำให้สมองกลับมาปลอดโปร่งนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะไม่ใช่ เพราะว่าเราเห็นคำว่าควร มันเป็นการ บอกถูกปะ ให้คนอ่าน ทำยังไงถูกปะ คือมันไม่ใช่สั่งแต่แบบเป็นการที่แบบ บอกว่าเออควรทำอย่างนี้นะ เออมันเป็นการแบบบอกให้ใครทำอะไรถูกปะ มันเป็นการแบบเสนอว่าแบบเฮ้ยเธอควรทำอย่างนี้นะเพื่อให้มีพลังสมอง แล้วก็มีสมองที่ปลอดโปร่งโอเคปะอ่ะกลับมาที่ choice เพราะฉะนั้นชี้แจงไม่ใช่ สามโน้มน้าวหรือเปล่าลูก โน้มน้าวเนี่ย คือเป็นการที่แบบว่า พูดเพื่อให้คนฟังหรือคนที่ได้รับสารเนี่ย คล้อยตามในสิ่งที่เราพูด และจากข้อความที่เราอ่านเมื่อกี้เด็กๆคิดว่าเขาโน้มน้าวหรือเปล่าลูก ไม่ใช่นะ เพราะหลักคีอันเนี้ยคือควรเลย เพราะว่าควรเนี่ยเป็นการเออแนะให้ใครทำอะไรถูกไหม สี่เสนอแนะต้องตอบข้อนี้นะเด็กๆ เพราะว่าที่ต้องตอบข้อนี้ย้ำอีกทีเนาะที่ต้องตอบข้อนี้เพราะว่าเขาพูดมาเนาะถึงว่าเออเนี่ยทุกวันนี้มีคนประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสมองเนาะ อย่างโดยกันมาก โดยเฉพาะเมื่อแบบเออสภาวะจิตใจที่แบบไม่โอเค เคร่งเครียดอ่อนล้าและซึมเศร้าก็คือแบบทุกอย่างถาโถมอะไรเงี้ยเออทุกคนก็เลยแบบว่ามีปัญหาคนส่วนมากเนี่ยเลยเลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมองกัน ดังนั้น อืม ดังนั้นเนี่ย นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันแล้วเนี่ยยังควรกินอาหารที่มีวิตามิน บี เพื่อเพิ่มพลังสมองให้กลับมาปลอดโปร่งด้วยก็คือเป็นการบอกว่าเออเราเนี่ย คนเออเป็นการบอก คนรับสารเนาะหรือผู้อ่านเนาะว่า เออคนที่ประสบปัญหาอย่างเงี้ย ควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อที่ จะได้มีสมองที่ ปลอดโปร่ง และมีพลังโอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันคือการเสนอแนะ ให้ใครควรทำอะไรโอเคป่ะ ห้าให้กำลังใจไม่ใช่เนาะโอเคนะเข้าใจกันนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่ค่ะ ทันเนาะไปต่อแล้วนะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือสองกำลังสี่เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบหนึ่งนั่นเองเป็นสองกำลังหนึ่งเนาะสองกำลังหนึ่ง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อสามกันเลยเห็นปะ